การปล่อยวาง บ่ได้แม่นว่าปล่อยวางโดยการบังคับเด้อ แต่อยู่ที่การนำสิ่งที่เจ้าของทุกข์อกหักผิดหวัง สิ่งที่เจ้าของเจ็บป่วยไข้พลัดพรากจากสิ่งที่รักเข้ามาคิด ให้เห็น ความทุกข์ของเจ้าของเองจากประสบการณ์จริงของเจ้าของเอง แล้วก็ให้เห็นเหตุ แห่งความทุกข์ คือความ รักความอาลัยต่างหากล่ะ ถ้าเฮาเห็นรู้เขาหมายถึง อาจจะ ถึงสิเป็นการดึงเรื่องอดีตเข้ามาแต่ว่าบ่แม่นจมในอดีต ดึงเรื่องอดีตเข้ามาคุย กับเจ้าของเอง มาทำความรู้สึกกับเจ้าของเอง เคยเจ็บไข้ได้ป่วยมาขนาดใด เจ็บปวดทุกข์ยากลำบากมาขนาดใด พลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักมาขนาดใด นั่นแหละถ้ามันเห็นแล้วมันสิค่อยๆสะเทือนซึมซาบเข้าสู่จิตใจ ของเจ้าของเอง แล้วมันจะ ค่อยๆมีความรู้สึกถอดถอนออกเอง บ่แม่นคำเว้า บ่แม่นคำเว้าปล่อยวาง แต่ว่าเป็นความรู้สึก ที่ เบาบางในความอาลัยต่างๆกับเหตุการณ์แล้วก็เห็นทุกข์เห็นโทษต่างๆกับร่างกายที่เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็เห็น สาเหตุแห่งความทุกข์แท้จริงของความยึดมั่นถือมั่นบ่ว่าสิเป็นกับบุคคลที่รักหรือแม้กระทั่งร่างกายตนเอง กับสิ่งที่เจ้าของปรารถนาแล้วบ่ได้ดังปรารถนาอันนั้นแหละ ถ้าเฮาเห็นแล้ว เห็น ในสิ่งที่เจ้าของยึดมั่นถือมั่น คำว่าปล่อยวาง มันเป็นแค่คำเว้าแต่ว่าความรู้สึก ที่จางคลายคอยออกคอยออก ความรู้สึกเด้ นั่นของจริงมันอยู่ตัวนั้นต่างหากคือความรู้สึกที่เฮาเคยยึดไว้แล้วก็มันบ่เป็นไปดังใจแล้วนี่หว่านี่มันก็คอย ถอนออกถอนออกคลายออกคลายออก นั่นแหละแม้นคิดถึงเรื่องอดีตลักษณะนั้นแล้วแม้อนาคตมาถึงชีวิตในการข้างหน้าที่เป็นไปพูดถึงเรื่องใกล้ก่อนคือในศาสตร์นี้อย่างซี่ มันก็สิเป็นจังซี่ นะหมายถึงอีกผู้นี้ก็สิตายผู้นั้นก็สิตายความเจ็บไข้ได้ป่วยในขณะนี้มันบ่เจ็บ แต่ว่ามันก็ต้องเป็นไปของมันอยู่คือเก่านี่เฮายอมรับมันไว้แล้วนี่ ยอมรับมันไว้แล้วทำใจกับมันไว้แล้ว เห็นเหตุของมันไว้แล้ว ถ้าเห็นเหตุของมันไว้แล้วมันก็หยุดได้ เกิดความรู้สึก ในความ ปล่อยวางในการยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง แต่คำว่าปล่อยวางเป็นแค่คำเว้าแต่ว่าความรู้สึกจริงๆมันนายออก มันเบื่อออก เบื่อนี่บ่แม่นเบื่อที่ว่าบ่ได้ดังใจเด้ ฉะนั้นทุกคนให้เข้าใจคำว่าปล่อยวางปล่อยวางบ่ได้เกิดจากการบังคับแต่เกิดจากการเห็น เห็นคือความรู้สึกของเจ้าของเอง นั่นแหละมันจะคอยคลายออกจากความรู้สึกนี้เอง ในความที่ เป็นตัวตนหรือในความที่ยึดมั่นถือมั่น มีความหวังกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งว่าต้องเป็นไปดังนี้ แต่ว่ามันบ่เป็นไป มันก็สิเข้าใจคำว่าไม่เที่ยง คืออนิจจัง สุดท้ายแล้วก็ เป็นอนัตตาเสื่อมสลายไปในเรื่องราวที่เฮาหวังไว้ นั่นแหละเป็นจั่งซั้นเพราะการปล่อยวาง แท้จริงคือ ความรู้สึกจางคลาย ความรู้สึกที่เฮาเคยมี บ่ยึดมั่นบ่อาลัยบ่มีหวัง นี่แหละเอิ้นว่าปล่อยวาง ต้องออกจากความรู้สึกเด้ เข้าใจว่ายาย นั่นแหละ เอิ้นว่าความรู้สึกอันใดที่มันคอยจางคอยคลายออกจากความรู้สึกของเฮาจริงๆบัดนี้ นั่นแหละจึงสิถูกต้อง การปล่อยวางโดยการบังคับบ่ได้ ฉะนั้นเฮาต้องอาศัยอำนาจของสมาธิ เฮ็ดให้จิตของเฮาตั้งมั่นในการที่จะพิจารณาสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเอิ้นว่าสมาธิ จิตตั้งมั่นคือความคิดนี่ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียว ที่จะคิดพิจารณาเรื่องหนึ่งหนึ่งให้ผ่านพ้นไป อย่าคิดหลายเรื่อง คิดหลายเรื่องบ่ได้ เป็นเหตุแห่งความฟุ้งซ่านรำคาญหงุดหงิด เพราะว่าจักสิเอาจังใดกันแน่บ่ลงโต บ่ลงโตเด้คิดถึงเรื่องนี้เอาคือถึงเอาคือเกี่ยวกันอยู่อันนั้นอันนี้หมุนมั่วไปเบิดในเจ้าของเอง ฉะนั้น เฮาจึงต้องอาศัยการทำจิตให้นิ่งคือสมาธินี่เอง อำนาจของสมาธิหรือฌาน เฮ็ดให้ มันหยุดคิดในขณะนั้นได้ นี่แหละจังว่ามีการทำสมาธิ อันนี้ก็ไปเอิ้นว่าซื่อสมาธิซื่อๆเด้ที่จริงแล้ว ต้องทำความคิดให้รวมลง อยู่ใน อารมณ์เดียว อารมณ์ในคำว่าอารมณ์เดียวนี่มันสิซื่อวางได้กระซังดอกคณิกสมาธิอุปจารสมาธิหรืออัปปนาสมาธิก็ตามฌาน 1 2 3 4ก็ตาม นั่นเป็นซื่อมั่น แต่ว่าความจริงคือเราเอาความรู้สึกของเราว่า นี่ของจริงมันอยู่นี่แหละไม่ได้อยู่ในเบื้อง เอาความรู้สึกของเราว่านิ่ง นี่ว่าว่างในขณะนั้นเนี่ย มันจึงสามารถเดินปัญญาได้เลย เดินปัญญาคือการคิดไปอย่างเมื่อกี้นี่แหละ คิดไปว่าเนี่ยเฮาเห็นความทุกข์ต่างๆในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อย ก็คือเว้าดูอยู่แล้ว พวกเจ้าไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนายามฝนตกฟ้าฮ้องย้านบ่ นั่นแหละ เกิดความรู้สึกแบบนี้ เกิดความรู้สึกว่าลำบากทุกอย่างในการทำมาหากินย้านตายย้านพลัดพรากย้านเป็นนั่นย้านเป็นนี่ย้านงัวย้านควายถืกฝนถืกฟ้า เนาะย้านไปเบิด แล้วก็มันก็สิเกิด เห็นทุกข์ของเจ้าของแล้ว ก็สิเกิดเห็นทางว่างทุกข์ของเจ้าของเองออกจากความรู้สึก บาดนี้พูดถึงเรื่องไกล แม้อนาคตชาติเกิดชาติหน้ากูก็สิเป็นคือเก่านี่แหละ แม่นบ่ พยายามทำความรู้สึกให้มันตรงเด้อกับความคิดเห็นอันนี้เด้อ เกิดชาติหน้าก็ต้องเป็นจังซี่ เป็นหยังก็สร้าง มันก็ต้องมาทุกข์แบบนี้มาพลัดพรากจากสิ่งที่รักมาย้านมาหวาดกลัว กับทุกข์ที่เกิดขึ้นในข้างหน้าเนี่ย แล้วความรู้สึกสินายออกความอยากจากความอยากเกิดเป็นนั่นเป็นนี่บัด นั่นแหละมันสินายออกนายออกนายออก เมื่อนายเขาคักๆแล้วแม่นไผสิมาเว้าอวดอ้าง เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์เรื่องเงินเดือนเรื่องความมีอำนาจก็สร้าง เฮาฮู้จักในตัวเฮาเลยเฮามีความรู้สึกว่าบ่สะออนจักเม็ดเลยไม่ยินดีรู้จักว่า แบบคำว่าไม่ยินดีนี่ มันเห็นทุกข์แล้วมันเห็นธรรมแล้วมันเห็นทางที่พ้นทุกข์ได้แล้ว บ่แม่นว่าอิจฉาเขาแบบนั้นเด้ ไม่ยินดี คือบ่มีความรู้สึกว่าอยากเป็นจังซั่นเลย บ่อยากได้แบบนั้นบ่อยากเป็นจังซั่นเลย มีแต่ความนายว่างคลายออกจากความรู้สึกจริงๆคือ เกิดเป็นหยังก็สร้างดอก ทุกข์แมงคือเอา มึงสิมีส่ำนี้ก็สร้างดอก ภาษานี้ กูบ่อยากได้กูบ่อยากเอากูบ่อยากเป็นนี่ลงกูบ่อยากเป็น นั่นแหละความรู้สึกนี่คลายออก จืดบัดสิเป็นจืดๆผู้ใดเว้าอิหยังก็ ถึงแม้นว่าร่างกายสิพยักหน้าก็สร้างแต่ว่าใจบ่เอา ใจสิบ่เอาเลย ไผสิเว้าเรื่องอิหยังสิวิเศษวิโสว่าทางใดก็สร้างบ่เอาแล้วนี่มันจะไปตรงนี้ นี่คือ ความปล่อยวางแท้จริงมันต้องเกิดความรู้สึก เบื่อหน่าย คลายกำหนัดยินดี นะบ่มีความยินดีอีก บ่มีความปรารถนาต้องการอีกเอิ้นว่าคลายกำหนัด บ่เอา นี่ลักษณะนี้ ความรู้สึกของเฮาสิต้านออกเองต้านออก เข้าใจบ่ล่ะคำว่าบ่ยินดีกับผู้อื่นบ่แม่นอิจฉาเขา เด้ คือมันบ่สะออนหยังอีกแล้วเนี่ยฉะนั้นจึงต้องมีการฝึก เนี่ยเฮาฝึกความให้มันเกิดจิตมันนิ่งซะก่อนเอิ้นว่าตั้งมั่น สิเอิ้นว่าเข้าฌานก็ได้เอิ้นว่าสมาธิอันนั้นอันนี้ก็แล้วแต่ชื่อมัน แต่ความรู้สึกจริงๆของเฮานั้นในขณะนั้น หยุดความคิดได้เป็นอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียวบ่เด้อ อันนั้นซื่อมันซื่อๆเด้ฌานหนึ่งต้องอย่างนี้ฌานสองซื่อมันน่ะเว้ากันเถียงกันไปซื่อๆแม่นบ่ล่ะ ฌานที่หนึ่งวิตกวิจารปีติเอกัคคตาเขาว่า ตัวมันบ่เคยเป็นไม่เคยดอกบักหามันเว้าเข้าใจบ่ล่ะ ฌานที่สองปีติสุขเอกัคคตาเขาว่าเด้ ฌานที่สาม เอกัคคตาเขาบอกไปว่าหาแม่มันบ่เคยเป็นเนาะ จังซั่นเคยได้ยินจังเทื่ออยู่ว่าบ้านพวกเจ้าเว้า สแตกแดกเข้าแล้วก็เมื่อมันบ่เก็บขนมนมเนยไว้ให้ลูกให้เต้าเล่าหลานแม่นบ่ล่ะ นั่นแหละ สมน้ำหน้าเนาะ <laughs> สมน้ำหน้าพวกเจ้าแล้วทำบุญบ่ถูกหม่องเรียกว่าล่ะ พุทธเจ้าเพิ่นให้เลือกนะ ผมบอกน้ำเพิ่นเด้นี่ก็บ่ได้คิดเอาเองเด้นี่ เนื้อนาบุญเป็นเช่นไรแม่นบ่ นั่นแหละเอิ้นว่าเนื้อนาบาปพวกเจ้าเฮ็ด <laughs> เนื้อนาบาปบาปตัวไปนั่งลงบ่มีผู้ใดบอกบ่มีผู้ใดสอนก็ว่าได้นั่ง ตั้งเป็นโตลงไว้ตั้งเข่าลงไว้เว้าพื้นกันแงบๆๆๆแล้ว จริงหรือว่าจริง รับสารภาพมาเบิดนั่นล่ะพวกตะเฒ่า <laughs> บ่ได้ฮู้จักเลยว่ากูสิซ้อมจิตใจของกูเองให้ความสงบเกิดขึ้น บุญจักมันอยู่ไส บุญเกิดจากการให้ทานอุ้ยดีใจหลายมื้อนี้ได้เฮ็ดได้ทานนั่น สงบนิ่งลงนี่บุญบุญเกิดจากการให้ทานบุญเกิดจากการรักษาศีลบุญเกิดจากเนกขัมมะนี่คือเฮามาบวชเด้ในตอนนี้ เนกขัมมะแปลว่าหยังรู้จักว่า พยายามทำตัวเองให้ออกจากความยินดีเรียกว่าเนกขัมมะ บัดนี้เขาเจ้าก็แปลหลายอย่างก็ถือเบิดนั่นแหละ ก็คือว่ามาบวชมั่งมาหยังมั่งเนาะเนกขัมมะ พยายามทำจิตใจของตัวเองออกจากความยินดีคำว่ายินดีแม่นเบิดล่ะ นั่นแหละเนกขัมมะบุญเกิดจากการคิดพิจารณาเอิ้นว่าปัญญา พิจารณาเห็น ทางดับทุกข์จึงเอิ้นว่าปัญญานะ บุญอันเกิดจากการ มีความเพียรพยายาม ที่จะให้จิต ทรงอารมณ์อยู่ในกุศล บุญเกิดจากความอดทนคือขันติ ถ้าผู้ใดบ่มีขันตินะมันตีกันโลดเด้เนาะ มันด่ากันเมื่อด่ากันซะก่อนยังตี นั่นแหละถ้า มันบ่ตีกันโอ้มันหูเหตุปึ๊บศูนย์ปึ๊บอยู่กับสาง หนีออกมาซะก่อน สงบบ่ นั่นแหละบุญสงบแล้ว บุญหน่อยคือศูนย์หบในใจอยู่แต่ว่าบ่ตีกันอยากว่าล่ะ บุญหลายคือบ่ศูนย์เลยอยากว่านั่นแหละขันติปรมังตโปติติขา ขันติคือความอดทนนี่เป็นเครื่องข่มจิตเครื่องข่มใจเครื่องข่มอารมณ์อย่างยิ่งของผู้มีความเพียรที่จะทำให้ถึง ความสงบ เข้าใจว่าบาดนี้ ขันติปรมังตโปติติขาบาดนี้ต่อนิพพานังปรมังวทันติวทันยู เป็นทางสู่พระนิพพานของบุคคลผู้มีศรัทธา นั่น แปล นั่นแหละ มีตั้งแต่ว่าซื่อๆเขาเจ้าข่อยแปล ข่อยบ่ได้เรียนบาลีดอก ข่อยเรียนแต่ลีบา จักว่าล่ะ <laughs> ปอท่อนั้นปอท่อนี้ข่อยก็บ่ฮู้จักดอกข่อยจักก็ท่อปอ <laughs> เป็นซั่น จักท่อปอวะ ก็ธรรมะอันเป็นปริญญาอันสูงสุดเด้ซั่น บ่เป็นปริญเยยันติเมภิกขเวเด้ ปริญเยนี่อันเราควรกำหนดรู้เด้ถ้าปริญญาเดอันเราได้รู้แล้ว อยากว่าล่ะ บ่แม่นปริญญาคืออันพวกเขาไปเรียนหนังสือเด้จบปริญญานั่นปริญญานี่ซั่นปริญญาหีแม่หัวหาตั้งแต่แนวนึงขอเงินแม่ไปเรียนอยู่เนาะ แม่เลยหาเงินง่ายๆแม่ก็สิตายดิ้นใจแล้วเอาหน้าไปจำธ.ก.ส. แต่ไปโตนนี่ ออกมาติดยาสั่นแมงนี่ถ้าคนเอาลูกมาให้เนาะ เป็นสั่นเด้ นั่นแหละ เว้ามานี่เห็นเหตุแห่งทุกข์บ่เดี๋ยวนี้ มันแม่นหรือบ่แม่นเดี๋ยวนี้ มันเอาลูกมาให้จังซี่บ่แม่นหัว <laughs> ซื่อ บ่ได้ให้ไปฟังสนุกสนานเด้ เอาไปพิจารณาใคร่ครวญเด้อ เป็นจังซั่น นั่นแหละ นั่นแหละคำว่าท่อปอ ธรรมมันเป็นของสูงสุดแล้วก็คือว่า ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน เห็นว่าธรรมะนี่เป็นปริญญาตันติเมภิกขเวนะ อันเราได้รู้แล้วเด้อ พวกปอท่อมาจากนั้นดอกมันก็คือน้ำมันนั่นแหละ <laughs> สั่น เอาว่าอันเก่าบัดนี้ การนอนมีสี่อย่างอันสามอย่างอย่าเอา จากว่าล่ะเปรตไสยา นอนแบบคนอึดคนอยากบ่รู้จักเมืองพ่อนอนมือนอนหงายกายหน้าผากพลิกพุ่นพลิกพี่ สิไปหาเงินบางหันสิไปหาเงินบางนี่สิตีต่อยนั่นนี่มันสิ ว่ามันสิให้กูยืมบ่น้อว่าแม่นเด้เนาะ ว่าล่ะผู้นี้กูสิไปหาไผต่อน้อเนาะ นั่นแหละเอิ้นว่าเปรตไสยานอนแบบเปรต นอนหงายกายหน้าผากซึ่งพวกเจ้าเฮ็ดมาประจำ แม่นว่ายาย
มันบ่ดูดอกขนาดเขาเดียว
<laughs> นั่นแหละเอิ้นว่ากามโภคีไอ้ว่าแม่นอันเปรตสายานอนไปจังอิ่มจักพ่อนอนอยากอยากหังอยากมีอยากได้อยากดีอยากรวย นั่นแหละเลยเอิ้นว่าเปรตสายา กามโภคีสายาเป็นได นอนไปสุที นอนคิดถึงแต่ผู้บ่าวรุ่นพระแก้วนี่หังคิดถึงคักผู้บ่าวเนาะ
บ่แม่น
<laughs> เอาผู้บ่าวตายไปแล้วแม่ลองเบิ่งไปเอา นั่นถามผู้ทั้งหลังมึงดูเอานั่นเอา นั่น อย่าท้องหวดนั่น ให้โอ้ยอยู่บ่ได้พลิกซ้ายพลิกขวาจนนอนบ่หลับชอดแจ้งก็มีจริงหรือว่าจริงเอายายท้องหวดหวดนั่น บ่มีปากสิเว้าทำไมดังๆทำไม
เดี๋ยวนี้บ่คิดแล้วค่ะ
นั่นแหละอารมณ์ของคนคิดฮอดผู้บ่าวพวกเจ้าถามเราเด้อความรู้สึกนั่น คิดฮอดบ่ได้ไห้ เขาเปิดมาล่ำอยู่กลางบ้านทั้งนี้ไห้สุยสุยอยู่คิดฮอดผู้บ่าว แม่นหรือว่าแม่นนั่นแหละนั่นแหละเอิ้นว่ากามโภคีสายาเบิ่งความรู้สึกนั่นถูกต้อง นั่นแหละสีหสายาเป็นไดบัด นอนตะแคงทั้งเบิดเลยก็บ่แม่น นอนคดๆแน่นั่นน่ะเป็นคือสิแข้งก็บ่แม่นเพิ่นเคยเห็นราชสีห์นอนบ่ก็นอนแบบนั้นแหละบ่ต้องเบิ่งราชสีห์ดอกมันไกลเบิ่งหมานอนนั่นแหละ <laughs> อันเดียวกันหมานอน มันนอนคือแข้งอันหนึ่งมันกันเอาเอิกตั้งอยู่ข้างหนึ่ง ท่อนแอวมันมาหานี่แข้งเนาะมันเว้าพวกแกว่า นอนระวังภัย ย่านแต่คนนั้นมาเฮ็ดใส่ย่านแต่คนนี้มาลักของย่านขี้ขโมยย่านนั่นย่านนี่ นอนแบบนั้นตายไปเป็นอสุรกายใช่บ่ล่ะ นั่นแหละ แต่นั่นจงเอานอนแบบเดียวคือ ตถาคตไสยา นอนแบบพระพุทธเจ้า มีวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่เด้อ คือการนอนภาวนา ใช่บ่ล่ะ นี่แหละ จิตสุดท้ายสำคัญที่สุดแต่ว่าขอให้ตั้งไว้ ความคิดสุดท้ายก่อนที่จะหลับขอให้คิดพุทโธพุทโธไปจนหลับ และผู้ใดได้ภาพพระพยายาม ที่จะทำให้ถึงพระให้ได้หลับอยู่ในองค์พระ หลับอยู่กับพระพุทธเจ้าหลับอยู่ในวิมานอันนั้นเข้าใจว่าอะไรย่ายอันนี้ นั่นแหละ ย่ายนั่นกับพุทโธอยู่กับพุทโธหลับในพุทโธเลย เด้อ นั่นแหละทั้งเบิดให้คิดอยู่จังสั่นนั่น ถ้าท่านนอนเขาถือเอาอย่างเดียวคือ ตถาคตไสยา ไสยาแปลว่านอนนั่นแหละ แปลว่านอน นั่น บัดนี้ ความคิดแรก ก่อนที่จะลุก บ่แม่นตื่นแล้วลุกยืนกองยองเลยได้คนนั่นเนาะ มันต้องคอยงงเงียงงเงียซะก่อน <laughs> อย่าก่อนละ มีผู้ใดตื่นปุ๊บลุกยืนกองยองเลยบ่มีเด้ มันต้องงงเงียงงเงียนั่นแหละพยายามแต่ว่าจิตมันเร็วนะ คนที่ชินในการหาเงินมันไปแล้วไปทำงานหรอ หาเงินหรอ แม่นบ่ นั่นแหละ ตามฤดูตะกี้พวกเจ้าฤดูเฮ็ดนาเนาะ พอแต่ตื่นเพิ่มขึ้นมันไปหน้าแล้ว อุ้ยลืมตอกอยู่ให้หน้าให้นั่น มัดกาอยู่หั่นเหลือเท่าใดนอแม่นบ่ นั่นแหละคือความเคยชินแต่สมัยจากกี้ กาอยู่หั่นกาอยู่น้ำโอ้ยหัวเบิดซะละนอคิดไปสารพัดสารเพ นั่นแหละมันไปแบบนั้นที่นี่เฮาเอาไม้ พยายามพุทโธพุทโธหรือนมัตถุพุทธนังปลอดภัยที่สุด มันยาวๆแน่มันคลุ่มจิตไว้แต่ว่าพุทโธพุทโธปาดโธแมงเอ้ยบ่นั่นนี่มันกูมันสิไปทางใหม่นะมันสั่น เอาเพราะนมัตถุพุทธนังคลุ่มไว้ อย่าเพิ่งให้มันบืนไป เข้าใจว่ายายเล็ก คิดหาตะกับแก่หลายโอ้ยทำบุญเพื่อสิเป็นกับแก่ เกลียดสิ่งใด ย่อมได้พบกับสิ่งนั้นรู้จักว่า ยิ่งเกลียดสิ่งใดยิ่งได้อยู่ใกล้กับสิ่งนั้นได้เป็นสิ่งนั้นโดยซ้ำไป เจ้าสร้างมันเจ้าคิดพ่อหนังมันขยะแขยงมันวะ ถ้าว่าเจ้าตายไปเจ้าก็ไปเป็นกับแก่ นี่มันไปแบบนี้ด้วยกันการที่ไปเป็นยังล่ะ บุญเจ้ามีหลายแต่ว่าเจ้าบ่คิดถึง เจ้าว่าล่ะ บาปเจ้าก็บ่คิดถึงตอนนั้นแต่ว่าเจ้าคิดถึงแต่กับแก่ เจ้าสิไล่ทำทายมันแต่ขี้เดียด แน่นอนเป็นกับแก่อยู่วัด <laughs> เป็นสั้นแล้ว ก็คือบุญตัวนี้เลี้ยงไว้อยู่ได้เป็นกับแก่ก็เป็นกับแก่อยู่วัด คนก็บ่ค่อยยิ่งค่อยตีค่อยขาแต่ว่าจะไปเป็นกับแก่อยู่น้ำไห้ตาสินได กับแก่อยู่สวนยาง ทื่นได้ตาสิน นั่นว่าล่ะ เป็นสั้น กายังติ๊กมากว่าเด้ <laughs> เป็นสั้น นั่นแหละพยายาม ความคิดแรกก่อนที่จะลุกจากที่นอนนั่นนะมันตื่นมาแห้งแล้วล่ะ นมัตถุพุทธนังนมัตถุโพธิญาณ ที่เทวดาเขาบอกไว้บุคคลผู้ใดก็ตาม เนี่ยตั้งจิตไว้ดีแล้ว นึกทำความเคารพน้อมน้อมพระพุทธเจ้าอยู่เขาสิรักษาเขาจะค่อยเตือนเองเด้อ คำที่พวกเจ้ามักไปเมื่อไหร่
สาธุ ไปตามมือจะต้อง